เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะอยู่ช่องเฌอเบ็ทวันนี้เราจะไปดูซีกันไปซื้ออะไรอ่ะ
เราจะไปซื้อข้าวสาร
Okay.
ข้าวสาร
ข้าวสารไว้ทำอะไรพ่อเอ็มไปถามพ่อเอ็มไป
ป๊าป๊าข้าวสารเอาไปทำอะไร
อะไรนะ
ข้าวสารเอาไปทำอะไร
ข้าวสารเอาไว้ไล่ผี
รู้จักไหม เคยดูที่หยดไหม
เฮ้ย
ที่หยดอ่ะเขาใช้ข้าวสารไหม
ฮะ
เขาใช้ไหมที่หยดเขาใช้ข้าวสารไหม
ไหน
ใช้เหรอ เออ รู้ไหมข้าวสารเอาไว้ทำอะไรรู้ยัง
รู้ละ
ฮะ
รู้ละ
รู้แล้วเอาไปทำอะไร
รู้
แล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไอ้ผีไง
เฮ้ย จริงๆเอ๊ะ เอ๊ะสรุปข้าวสารเอาไปไล่ผี ข้าวสาร
เป็นข้าวสวย
ไหนป้าว่าไปได้ผี
เอาไปหุงข้าวให้เธอกิน เดี๋ยวเธอกลับไปกินข้าวกับปลาที่บ้านโอเคไหม กินไหม หรือว่าเธอจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ โอ้ยไหนบอกว่าไม่หิวไง ไหนดูท้องก่อน
เหนียว
ท้องอ่ะ อุ้ยท้องผอมเลยอ่ะ วันนี้กินข้าวกับอะไรบ้างคะ
มาม่า
ใครต้มมาม่าให้ พี่ออมเล็ตเหรอ แล้วพี่ออมเล็ตกินด้วยไหม หันหน้ามาสิ คุยกับแม่อู้หันหน้ามา
กินด้วย
กินเหรอ อร่อยไหม อย่ากินบ่อยทุกวันไม่ดีลูก เข้าใจไหม
ไก่ก็อร่อย
ถามเพื่อนๆได้เลย ว่ากินมาม่ามันไม่ดี เข้าใจไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาซื้อข้าวสารกันดีกว่าเนาะ โอเค สรุปนะคะ มีคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว ที่บ้านไม่มีข้าวกินเหรอคะ ทำไมไม่กินข้าวบ้านคะ ฮะ
อยากกินอันนี้
นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ของน้องเฌอเบ็ทนะ
แม่อูจะกินด้วยคนไม่หิว
แม่กินไม่กินค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไปกินข้าวบ้าน ที่บ้านแม่อูทำกับข้าวไว้นะคะ โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ ดูทุกคน วางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ อย่าเช็ดเสื้อผ้าตัวเอง เข้าใจไหมมือ
กรุณา
ฮะ มือเลอะได้ แต่ว่าอย่าเช็ดเสื้อผ้า
จะหมด
พี่ออมเล็ตไม่ได้มานะคะ พี่ออมเล็ตอยู่บ้าน วันนี้เรามาทำธุระกันนะ มาซื้อข้าวสารด้วย น่ากินนะ เราก็อยากกินนะ ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย เราค่อยไปกินข้าวที่บ้าน ให้น้องเฌอเบ็ทกินก่อน วันนี้เฌอเบ็ทกินข้าวไป3มื้อแล้วนะ
อะไร
มื้อแรกกินอะไร
ไม่บอก
แสดงว่ากินมาม่าก่อนใช่ไหม ฮะ กินมาม่าก่อนแน่
ไม่ใช่ไก่ก่อน
ไก่แล้วทำไก่อร่อยไหม จับดีๆค่ะ จับตะเกียบดีๆ อร่อยใช่ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ รีบกินค่ะลูก ทุกคนเขารอเธอคนเดียวนะ เธอรู้ไหม แล้วแม่โอ๊ตจะไปซื้อข้าวด้วยไง เป็นไรร้อนเหรอ ทำอย่างนี้ทำนี้ค่ะ เราอยู่ที่ไหนคะวันนี้ รู้ไหม อย่าใช้มือเดี๋ยวลูกคายออกมาเลยค่ะ อ่ะเป่าเป่าด้วยเป่า อ่ะกินไป แม่อูแย่งได้ไหม แย่งได้เหรอไม่เอากินเลยเดี๋ยวแม่อูกลับไปกินข้าวที่บ้าน ให้เธอเบกกินให้อิ่มก่อน แม่อูชอบมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่บิ๊กซีนะคะ อร่อยมาก แถวบ้านไม่ค่อยมีที่บ้านเรามีไหม มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม เอาขยะไว้ตรงนี้ เอากระดูกไว้ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายกัน ถ่ายข้าวสารที่เราจะไปซื้อดีกว่าเนาะโอเคเจอกันค่ะ
รับฟรี
เอาฟรีอะไรพ่อเอ็ม
น้ำสิงแพ็คโอ้ยอย่างนี้ต้องซื้อ2 ถุงแล้ว โอ้โห
นี่มันแพงมากเลยนะต้องจ่ายเพิ่มอีก20
มันแพง
บาท
แต่ว่ามันแพงแต่ว่ามันเอาทำโปรน้ำ มันก็ได้อยู่นะได้น้ำแพ็คหนึ่ง
น้ำแพ็คหนึ่ง 6 แพ็ค
ขนมก่อน
1.5 ลิตร
55 บาทก็เอามาลดตรงนี้ไปก็ได้กับแพ็คละ110 บาท
จริงเหรอ
ถ้าเราซื้อ2 แพ็ค
เรา2 แพ็คก็ได้ เฌอเบ็ทไปไหนอ่ะพ่อเอ็ม
ช่วยถือเลย
เฌอเบ็ทครับ เฌอเบ็ท เฌอเบ็ทไปไหนพ่อเอ็ม เฌอเบ็ทหาย ไปไหนมา ซื้อได้ที่ไหนเราไม่ได้เรามาซื้อข้าวกันไปเอารถเข็นมาดีกว่าไหมพ่อเอ็ม
มีข้าวอะไร
อ้าว ไม่ใช่พ่อเอ็มอันนี้เรากินยี่ห้อนี้นะคะ
ไม่ หมายถึงว่าอันนี้ข้าวอะไร
ข้าวตาฉัด
แต่ว่าอันนี้เป็นข้าวถูก
ไม่ใช่โปรนี้ใช่ไหมพ่อเอ็ม
เอายี่ห้อฉัดอะไรก็ได้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวถูก
อ๋อ ไหนเฌอเบ็ท2 ถุงนะ เฌอเบ็ทคะมาเอาอีกถุงหนึ่ง มาเอาอีกถุงหนึ่งเร็ว ไหวไหมถือไหวไหม
ไหว
ให้น้องเฌอเบ็ทถือ2 ถุงเลยได้ไหมพ่อเอ็ม
ไม่ได้หรอก
ได้ไหม
ไม่ได้มันจะหล่นอย่างนั้น
ไม่ได
หนู้ ต้องวางบนมืออย่างนี้
มันหนักมากเลยนะพ่อเอ็มมันกี่โล
ต้องทำมืออย่างนี้สองข้าง
10 โลเลยนะ
มืออย่างนี้สองข้าง
10 โลเลยนะคะ ลองดู
โอเค
อุ้ยอ่ะ <laughs> ไม่ได้นะทุกคนโอเควันนี้เราก็ได้ข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะฝากกดไลค์เฌอเบ็ทมานี่เร็ว นี่ก่อนเร็ว ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe แชร์เป็นวันนี้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย